ในยุคที่คนรุ่นใหม่ต้องทำงานแข่งกับเวลา หลายครอบครัวต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าผู้สูงอายุต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง มีปัญหาด้านสุขภาพ จากมลภาวะทางอากาศ และความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน
คุณยายสายหยุดที่ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง มีอีก
ปัญหาหนึ่งที่คุณยายต้องเผชิญคือมลภาวะทางอากาศที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือฝุ่น PM 2.5 ที่ทำให้คุณยายรู้สึกอึดอัดหายใจไม่สะดวกและส่งผลต่อสุขภาพของท่าน
ทำให้ลูกชายเกิดความกังวลไปด้วย
แต่แล้วคุณยายก็ได้รับชมรายการทีวีไดเรกที่นำเสนอนวัตกรรมของผู้สูงอายุ จนพบเข้ากับเครื่องกรองอากาศอัจฉริยะอย่าง Oxy Fresh Air Plus มาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษที่ถูกออกแบบและพัฒนามาเพื่อผู้สูงอายุโดยทีมวิศวกรและทีมวิจัย ซึ่งทำงานร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ เพื่อพัฒนาโซลูชันที่ใช้งานได้จริง Oxy Fresh Air Plus ไม่ใช่แค่เครื่องกรองอากาศแบบเดิมๆ แต่มีฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน มีระบบสั่งการด้วยเสียงง่ายต่อการใช้งานของผู้สูงอายุ ทีมงานตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่เครื่องกรองอากาศ แต่เป็นนวัตกรรมที่ช่วยเชื่อมต่อครอบครัวและเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยมีระบบกรองอากาศ 4 ชั้น กรองฝุ่น PM 2.5 ดักจับเชื้อโรคและแบคทีเรียในอากาศ การแจ้งเตือนกิจวัตรประจำวัน เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่สามารถตั้งค่าแจ้งเตือนได้ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการล้ม ระบบจะส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือของครอบครัว พร้อมระบุตำแหน่งที่เกิดเหตุ และยังมี AI วิเคราะห์พฤติกรรม และแนะแนวทางสุขภาพของผู้สูงอายุ หากท่านสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางทีวีไดเรกช่องทางออนไลน์ ร้านค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ อีกทั้งสินค้าของเราช่วยแก้ปัญหาสุขภาพจากฝุ่น PM 2.5 ที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน และแก้ปัญหาการเกิดอุบัติเหตุของผู้สูงอายุตามเป้าประสงค์ของ SDG ข้อที่ 3.D ที่เสริมสร้างขีดความสามารถในการแจ้งเตือน ลดความเสี่ยงและบริการด้านสุขภาพ และข้อที่ 13.1 เสริมสร้างภูมิต้านทานที่เกี่ยวข้องกับอากาศในระดับประเทศ Oxy Fresh Air Plus ไม่ได้เป็นแค่เครื่องกรองอากาศ แต่นี่คือตัวแทนความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจที่เรามอบให้คนสำคัญของคุณ เพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่คุณ และคนที่คุณรักสุขภาพร่างกายแข็งแรง